หลังจากที่ได้ทำการเปิดดูเป็นเวลาอาทิตย์กว่าๆท่านผู้ชม ดูอยู่ดีๆก็ ดับไปเลยครับ แม้แต่ไฟ standby ก็ไม่ติด เดี๋ยวเราจะมาหาดูสาเหตุครับว่าเกิดจากอะไร หรือจะเกิดจากที่เราได้ทำการต่อบอร์ด backlight ตัวนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการแกะ ออกมาดูสาเหตุครับ หลังจากที่ได้ทำการถอดฝาหลังมาเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ทีนี้เราก็จะมาเช็คก่อน จุดแรกที่เราต้องการเช็คก็คือตัวฟิวส์นี่เองครับ เพราะว่าไฟมันดับทั้งเครื่อง ไม่มีไฟโชว์ด้วย ตั้งไว้ที่ส่งเสียงครับท่านผู้ชม ฟิวส์ไม่ขาดแปลว่า ไม่มีอะไรช็อตรุนแรง ทีนี้เราก็จะมา ตรวจเช็คต่อไป ผมสงสัยคือท่านผู้ชมตัวเนี้ยเราได้ต่อไฟ วี ซี ซี หรือว่าไฟเลี้ยงเลี้ยงบอร์ดตัวเนี้ย ผมจะต่อทั้งต่อจุดเนี้ย เราก็ต้องมาทำการตรวจเช็คดู ว่า มัน overload หรือเปล่า หรือว่าจ่ายกระแสมากไปหรือเปล่า เพราะว่าปกติไฟตัวเนี้ยเขาจะ ออกแบบมาให้จ่ายเฉพาะเครื่อง แต่ทีนี้เราเอาตัวเนี้ยไปต่อเพิ่ม ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวที่จะเลี้ยงไฟ step up เนี่ย เราไม่สามารถที่จะต่อได้ท่านผู้ชม เพราะตัวนี้ไฟมันสูงมาก ชุดเนี้ยเป็นชุด step up ไฟตัวนี้จะออกอยู่ประมาณ หกสิบ โวลต์ แต่บอร์ดตัวเนี้ย จะใช้งานสูงสุดก็แค่ ยี่สิบแปด โวลต์ เดี๋ยวเรามาทำการวัดตรวจเช็คเลยครับว่า อันดับแรกเราก็จะมาตรวจ คืออาการช็อตก่อน ง่ายที่สุดนะท่านผู้ชมต้องเอาตัวง่ายก่อน ตั้งไปที่ส่งเสียงเหมือนเดิม ขาหนึ่งเราจับไปที่กาว กาวตรงนี้เราหายากท่านผู้ชมนะ แล้วก็เอาตัว C ได้ตัวนึง C ทั้งหมดเนี่ย เป็นขากาวหรือขาขาไฟลบท่านผู้ชม แล้วก็วัดเลยครับ วัดไปที่ไดโอด rectifier เนี่ย ชุดนี้ อ่าไม่ไม่มีเสียงนะท่านผู้ชม ชุดไฟนี้ก็ไม่มีเสียง อ่ะ จะมีชุดนี้ท่านผู้ชม ชุดที่เราได้ทำการต่อไป เลี้ยงบอร์ดนี่เอง มีเสียง ชุดนี้ก็ไม่มีเสียง สรุปก็คือ เราดึงไฟมาจ่ายบอร์ดตัวเนี้ย แล้วมันเกิด overload ขึ้นมาทำให้ตัวมันช็อต แต่จะช็อตตัวไหนนะเรายังไม่รู้ท่านผู้ชม หลังจากที่ผมได้ทำการถอด สายไฟขั้วบวกนะท่านผู้ชม วี ซี ซี ของบอร์ด ขับหลอด แอล อี ดี ที่เราต่อเพิ่มเนี่ย ผลปรากฏว่าท่านผู้ชม เนี่ยของเดิมนะครับ ไดโอดที่เรา ตรงภาคจ่ายไฟเนี่ย ปกติตรงนี้เราจะวัดช็อต ตอนนี้ไม่ช็อตแล้วท่านผู้ชม น่าจะเกิดจากบอร์ด driver ที่เรามาต่อเพิ่มแล้วเกิดการช็อตอ่ะตัวนี้ขั้วบวกครับแล้วก็ขั้วลบ เส้นสีดำเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูบอร์ดของที่เราต่อเพิ่มครับ ว่ามันช็อตช็อตตรงไหน แล้วภาคจ่ายไฟนี้จะเสียหรือเปล่ายังไม่รู้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูบอร์ดเล็กก่อนที่เราต่อเพิ่ม เสร็จแล้วเราจึงจะมาเปิดไฟเช็ค ว่าบอร์ด supply ตัวเนี้ย มันยังปกติหรือเปล่า ถ้าหากว่าปกติก็ถือว่าโชคดีท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูบอร์ดเล็กครับที่เราต่อเพิ่ม อ่า C ตัวนี้ เราวัดมันดังนะชม ก็อาจจะเกิดอุปกรณ์ภายในตัวเนี้ย มันมีการช็อตเดี๋ยวผมจะทำการดูก่อนครับ ว่าตัวไหนมันช็อตอยู่ ตัวที่กินไฟมากสุดก็คือตัวเนี้ยตัว ตัวขับกำลังหรือตัวขับหลอดเองก็จะมีตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็น MOSFET นะท่านผู้ชม เราวัดดูครับช็อตหรือไม่ช็อตเราวัดดูได้ แต่ไปแล้วเนี่ยครับ แต่ขาไหนก็ดังหมดอะ แต่ว่าตัวเนี้ย ช็อต บางครั้งท่านผู้ชมการมองเบอร์นี้ก็จะเป็นเรื่องยากถึงแม้ว่าเราจะซูมนะครับจะใช้โทรศัพท์ซูมหรือว่าจะใช้แว่นขยาย ที่ก็มองยากเหมือนกันท่านผู้ชม ก็จะดูเบอร์ค่อนข้างยากนิดนึง ก็จะมีวิธีง่ายๆท่านผู้ชม โดยใช้ ทินเนอร์ ใส่ปลาย cotton bud นะท่านผู้ชม นิดนึงแตะมา พอแค่มีความชื้น แล้วเราก็ ปาดไปครับ ดูเบอร์ใหม่นะ ใช้มีดคัตเตอร์ตัดขาก่อนครับเราถึงจะเอาหัวแรงมาละลายให้ตะกั่ว ซึ่งตัวเดิมนี้ก็จะเป็นเบอร์ M C M หนึ่ง หก N หนึ่ง ศูนย์ C ครับท่านผู้ชมแต่ว่าเบอร์นี้ก็หาไม่ได้ ก็ไปได้เบอร์ อ่าเบอร์นี้มาแทน ตัวนี้เป็น เบอร์ เอ็ม อี หนึ่ง ห้า เอ็น หนึ่ง ศูนย์ จี ครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูเบอร์ใกล้ๆซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาเผื่อท่านผู้ชม เผื่อว่าจะมีภาคสาม เราตอนนี้จะเปลี่ยนลองไปก่อน ถ้าหากว่ามันเสียอีกเราต้องหาสาเหตุการเสียว่ามันเสียเกิดจากอะไรบ้าง ส่วนหลักๆก็คือ อาจจะเกิดจากตัวมันเองที่มันเสียตัวแรกนะครับท่านผู้ชมแต่หากเราเปลี่ยนไปอีกแล้วมันเสียอีกทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า มันระบายความร้อนไม่ทันหรือเปล่าหรือหรือเป็นเพราะมันออยู่ในที่อับหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่า มันเสียเพราะอาการอยู่ในที่อับหรือว่าระบายความร้อนไม่ดี เราคงจะต้อง ใช้วิธีแปลงเอาแผงตัวนี้ท่านผู้ชมมาไว้ภายนอกเครื่องแทน แต่ตอนนี้เราจะลองเปลี่ยนไปก่อน จะลองใช้ดูอีกสักระยะนึงท่านผู้ชมถ้าหากว่าใช้ได้ก็ น่าจะผ่านก็คงจะไม่มีภาคสาม ตัวนี้เป็นเบอร์นะ เอ็ม อี หนึ่ง ห้า เอ็น หนึ่ง ศูนย์ จี อ่าตัวนี้ท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะเป็น MOSFET ชนิด N Channel ก็จะ ให้กระแสที่ สิบสี่จุดเจ็ด แอมป์ตามสเปคนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยโวลต์ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนตัวนี้กันครับ ก่อนที่เราจะต่อคืนเดี๋ยวเราจะไปเช็ค ภาคจ่ายไฟของเครื่องก่อนครับว่ามันยังปกติอยู่หรือเปล่า โดยที่เรายังยังไม่ต่อไฟบวกนะท่านผู้ชม สายเส้นหนึ่ง สีดำครับจับที่โครง เปิดเครื่องเลยครับ วัดตำแหน่งที่เราต่อไปใช้งานไปเลี้ยงบอร์ด วี ซี ซี ตรงนี้ก็ได้ สิบสี่ โวลต์ ชุดนี้ ห้า โวลต์ และชุด ที่เลี้ยงแบ็คไลท์ของเดิมนะท่านผู้ชม หกสิบห้า โวลต์อ่ะโอเคครับก็ถือว่า ไม่เสียหายอะไรหรือว่าบอร์ดนี้ยัง ภาคจ่ายไฟยังอยู่เหมือนปกติท่านผู้ชม ตำแหน่งตำแหน่งนี้ไฟต้อง on ก่อนครับท่านผู้ชมหรือว่า เราสั่ง เปิดเครื่องตัวนี้ถึงจะมีไฟ เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง หน้าหลอด แอล อี ดี นะ สั่ง on ครับ ไฟเขียวขึ้นละ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ต่อเข้าตำแหน่งเดิมครับ เราก็จะมาดูว่า จอสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่า ปิดเครื่องก่อน ปิด ปิดเรียบร้อยละ เดี๋ยวรอสักครู่นะท่านผู้ชมเพราะว่าซีตัวเนี้ยยังจะมีประจุอยู่ รอสักแป๊บนึงเพื่อให้มันคลายประจุได้ก่อน ถ้าหากว่าเครื่องปกติมันก็จะคลายเร็วท่านผู้ชมแต่ถ้าหากว่าเครื่องเสียหรือภาคจ่ายไฟเสียเนี่ยโอ้โหตัวเนี้ย ค้างนานเลยครับ เสียบปลั๊ก เปิดเครื่องครับ ไฟ แอล อี ดี ติดละสีแดงท่านผู้ชม อยู่ใต้กระจกเนี่ย เราแค่สั่งเปิดเครื่อง ฟึบ ช่องแวบ สีหายแล้ว อ่ะ มาแล้วครับท่านผู้ชมตกใจหมดเลย คิดว่าจะหลอด แอล อี ดี ขาดไปซะแล้ว อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะวัดไฟจุดนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ วัดไม่ทันแล้วท่าน ผมได้ ปิดตัวนี้แล้วอ่ะ โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นปรับออโต้ หรือว่าไฟ ไฟออกทางหลอด แอล อี ดี เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นที่ปรับออโต้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร หวังว่าคงจะไม่มี ภาคสาม ถ้าหากว่าภาคสามหมายถึงว่า ตัวเนี้ยมันเกิดช็อตขึ้นมาเหมือนลักษณะเดิมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยไว้ข้างนอกส่วนจะไว้ยังไงนั้นเอาไว้อีกทีครับท่านผู้ชมก็ก็ขอให้ผ่านตรงนี้ไปก่อน ถ้าหากว่ามีหรือว่ามีการเสียขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ขอจบแนวทางการ ตรวจเช็คเบื้องต้น แค่เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม อ่าโอเคครับ